ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงรัก ในบริเวณที่เรียกว่า ช่องตาเมือน ผู้คนในอดีตนับพันปีใช้เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างศูนย์กลางอำนาจการปกครองที่เมืองพระนครทางฝั่งกัมพูชากับชุมชนต่างๆ ในภาคอีสานของไทยครั้งหนึ่งเคยทำหน้าที่นำความเชื่อและความศรัทธาของศาสนาเป็นเครื่องมือหล่อหลอมผู้คนในแถบนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน การปักปันเขตแดนสยามกับอินโดจีนฝรั่งเศสบริเวณช่องตาเมือนถูกกำหนดให้เป็นที่ตั้งของหลักเขตแดนที่ 23 แต่ปัจจุบันหลักดังกล่าวได้หายสาบสูญไปแล้วปราสาทตาเมือนธมสร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่ 16 หรือเมื่อกว่าพันปีมาแล้วตรงกับสมัยพระเจ้าสุริยวะอรมันที่ 1 กำหนดอายุจากศิลปกรรมปราสาทตาเมือนมี 3 หลังโดยมี 2 ปราสาทเล็กและ 1 ปราสาทใหญ่เป็นศูนย์กลางสร้างจากหินทรายหันหน้าไปทิศใต้มีประตูทางเข้าทั้ง 4 ด้านปราสาทตาเมือนพบศิลาจารึก 14 หลักแต่จากจารึกที่ 1 มีอายุพุทธศตวรรษที่ 13 ซึ่งมีอายุมากกว่าตัวปราสาทและมีเนื้อความเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์และการบูชาพระศิวะแต่ปัจจุบันได้มีจารึกที่เสียหายและหายสาบสูญยะ ไปจะกล่าวคือช่องตาเมือนถูกใช้งานก่อนที่จะถูกสร้างเป็นปราสาทตาเมือนธมทุกวันนี้ราว 200-300 ปีก่อนศิลาจารึกที่ 1 ถูกเขียนจากหินที่ติดอยู่กับพื้นปราสาทเลยจึงเชื่อว่ามีการใช้งานมายาวนานแล้วก่อนหน้านั้นแล้ว